สวัสดีครับ พี่ๆชาวหนังสติ๊ก ก็ วันนี้ จะมาแนะนำ ท่า butterfly นะครับ เห็นหลายๆคนถามมานะครับ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปยิงก้อนอิฐไปเนาะที่ทดสอบยาง แล้วผมใช้ท่านี้ยิงอิฐนะฮะ ท่านี้ผมว่ามันมานิยมเพราะว่ายางมันคุณภาพดีขึ้นด้วยนะครับ ว่าแต่ก่อนใช้ยางรุ่นเก่า ยิงไปสัก5 นัด10 นัดนะครับ เวลาไปล่าสัตว์มันก็ขาดแล้วนะครับ ไปล่าสัตว์ยิง5 นัดขาด หอบหนังสติ๊กทีไปเป็นง่ามนะ <laughs> เป็นหอบนะครับ สู้ยิงธรรมดาแต่เล็งจุดตายไม่ได้นะครับ ถ้าเล็งธรรมดาแต่ว่าเข้าจุดตายยังไงมันก็อยู่นะครับ แล้วก็ขาดยากเอาไปง่ามเดียวจบเลย แต่ตัวเนี้ย ถ้าเรายิงถึงโดนหน้าอกโดนปีกโดนอะไรนะครับ ส่วนมากจะอยู่นะครับ ถ้ายิงท่า butterfly เนาะแต่ว่ามันเสียที่ยางขาดง่าย แต่เขาก็ทำมารองรับแล้วนะครับสำหรับยางหน้ากว้าง20 มิลนะครับ แต่พวก25 มิล25 มิล30 มิลอย่างเงี้ย มันมีมานานแล้วนะครับ เป็นยางตัด ตัวนี้มันเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันขาดยากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าฐานมันกว้างกว่า เรามาพูดถึงยางธรรมดาที่เราใช้กันนะฮะ ตัวนี้จะขาดยากมากๆนะครับ คนก็เลย กลับมาเล่นนะครับ ไม่รู้ว่ากลับมาเล่นหรือว่าเพิ่งมานิยมนะครับ แต่ผมใช้ท่านี้มาหลายปีแล้ว ก็เลยจะมาแนะนำวิธียิงของผมนะครับ วิธียิงวิธีจับลูกผมนะครับ ผมจับลูกเป็นผมเรียกว่าจับจีบ นะครับ จับ อุ้มไว้ แล้วก็นิ้วโป้งกับนิ้วกลางกด ตรงหัวเลยนะครับ ให้ลูกมันอยู่ข้างหลัง แล้วก็เล็งยืดธรรมดานะครับ หรือว่าจะใช้นิ้วชี้ก็ได้นะครับ ใช้นิ้วชี้จับ แต่นิ้วชี้จับมันจะเป็นป้อมๆนะครับเป็นป้อมๆนี่มันจะดู น่าเกลียดนะครับ เอานิ้วกลางดีกว่าเนาะ มันดู สวยงามกว่า แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมเรียกท่าโอเค โอเค อย่างนี้นะครับ ทำมือจับเป็นท่าโอเคเลยนะครับ แต่ว่าระยะมันจะได้ไม่เท่าท่าอีจีบผมนะท่าอีจีบนี่จะสุดนิ้วเลยนะครับ ง้างได้สุดนิ้วเลย นะโอเค เดี๋ยวมาลองยิงกันดูนะครับ การเล็งก็เล็งเหมือนกันนะครับ เล็งเหมือนกันกับยิงปกติเนาะ ยิงปกติเรายิง โหนกแก้ม โหนกแก้มตรงนี้นะครับ ยิงหลังหู ก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็เลยเล็งเหมือนเดิม แล้วก็ โหนก ยิงท่า butterfly ก็เหมือนกันครับ มันก็จะอยู่ที่ลักษณะเดิม เล็งเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ลูกมันจะไม่ค่อยตกนะครับ ถ้ายิงประมาณสัก20 เมตรอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเผื่อนะครับ เรายิงที่จุดที่เราเคยเล็งได้เลยนะฮะ มันก็ต้องฝึกซ้อมกันนิดนึงนะครับ แค่จุดศูนย์เล็งเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าการเล็งการใช้ยางการจับลูกอะไรมันก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ จับไปเล็งแล้วก็ยิงยิงบ่อยๆก็พอครับ ไม่ต้องไป ดูฟิกมากครับไม่ต้องไปดูนิ้วผมมากนะครับคุณจับยังไงแล้วถนัดคุณจับอย่างนั้นเลยดีกว่า ผมว่าถ้าเรามัวแต่มานั่งดูคลิป ดูเป็น20รอบคุณก็ไม่เก่งขึ้นนะครับผมว่า จับง่ามแล้วเดินออกไปยิงดีกว่าเดินออกไปยิงสัก100 นัดไม่เก่งให้มันรู้ไปดิ วันละ100 นัด200 นัดอย่างเงี้ยเก่งแน่นอนครับ ที่แนะนำก็คงมีเท่านี้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรแล้วจริงๆมันก็เล็งเหมือนเดิมที่เราเคยเล็งแต่มันแค่เปลี่ยนวิธีการจับ เป็นหงายขึ้นแล้วก็ยืดให้สุดแค่นี้เองนะครับ มาลองยิงกันดูสัก2 นัด ถ้ายิงไม่โดนนี่กระจกบานแตก โอเค เราไม่ต้องเล็งเยอะมากหรอกครับ ถามว่ายิงยังไงให้แม่นนะครับ ใช้หน้าตาเป็นสัดส่วนใหญ่ ส่วนฝีมือนี่ นิดๆหน่อยๆก็พอ ปะแป้งอาบน้ำหล่อๆแล้วก็ไปยิงนะครับแม่นทุกคนเชื่อผมยิงสักวันละ 1,000 นัด ใช้หน้าตายิงครับสัก1,000 นัดน่าจะเก่งโอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ